นิ้วโป้งมาเจอกัน ถามว่าไปไหนมา หมุนนิ้วแล้วขอลา พรุ่งนี้มาเจอกัน ชึบ นิ้วชี้มาเจอกัน ถามว่าไปไหนมา หมุนนิ้วแล้วขอลา พรุ่งนี้มาเจอกัน ชึบ นิ้วกลางมาเจอกัน ถามว่าไปไหนมา หมุนนิ้วแล้วขอลา พรุ่งนี้มาเจอกัน ชึบ นิ้วนางมาเจอกัน ถามว่าไปไหนมา หมุนนิ้วแล้วขอลา พรุ่งนี้มาเจอกัน ชึบ นิ้วก้อยมาเจอกัน ถามว่าไปไหนมา หมุนนิ้วแล้วขอลา พรุ่งนี้มาเจอกัน ชึบ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะมะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ สัปดาห์นี้เรามาเรียนรู้กันในหน่วยของร่างกายของหนูนะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะให้เด็กๆได้รู้จักร่างกายภายนอกของเราว่ามีอวัยวะอะไรบ้างนะคะ แล้วแต่ก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะไปเรียนกันเรามาอ่านดูอาก่อนเรียนพร้อมๆกันเลยค่ะ ยกมือขึ้น อ่ะพร้อมกันหนึ่ง สอง สาม รอบบิซิดดานีอิลมาวารซุกอนีฟะอามา โอพระผู้อภิบาลของฉัน โปรดเพิ่มพูนความรู้และประทานความเข้าใจให้แก่ฉันด้วยเถิด อัลลอฮุมมาลาซะลาอิลลามาจะอันตะฮูซะลา โอ้อัลลอฮ์ พระองค์เท่านั้นทรงทำสิ่งยากให้เป็นสิ่งง่าย
นิทานเรื่องร่างกายของฉัน ตัวฉันมีชื่อ ก็คือหนูดี หน้าตาแบบนี้ ไม่มีเหมือนใคร ดูนี่ใบหน้า ดวงตาแจ่มใส ผิวพรรณไฉไล สดใสผุดผ่อง ทั่วทั้งใบหน้า มีตาทั้งสอง ไว้ใช้แลมอง สิ่งของทุกอย่าง อีกทั้งหน้าผาก จมูก ปาก คิ้ว คาง อวัยวะทุกอย่าง รักษาให้ดี ยิ้มสวยฟันงาม แวววามทุกซี่ ขาวสะอาดทั้งปี เพราะหนูดีแปรงฟัน ยังมีใบหู รับรู้สารพัน เสียงยาวเสียงสั้น และเสียงดนตรี หนูต้องรักษา หูตาให้ดี ทั้งสองอย่างนี้ สำคัญแท้จริง แขนมือทั้งสอง จับต้องทุกสิ่ง จำเป็นอย่างยิ่ง สองข้างสัมพันธ์ สองเท้าก้าวเดิน เพลิดเพลินสุขสันต์ ใช้งานทุกวัน ประโยชน์นั้นมากมี ผักสดผลไม้ อย่าได้หน่ายหนี กินแล้วจะดี ดูซีแข็งแรง ออกกำลังกาย ทำให้เข้มแข็ง ไม่ล้าอ่อนแรง สดใสเบิกบาน
ค่ะ วันนี้นะคะเรามารู้จักอวัยวะภายนอกของเรากันเถอะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าอันนี้คืออะไร นี่คือ ดวงตา ตามีไว้ทำไมคะ ไว้มอง มองสิ่งต่างๆ ไว้อ่านอัลกุรอาน ไว้อ่านเอาไว้ดูการ์ตูน หรือว่าไว้ทำแบบฝึกหัดที่คุณครูให้ไปนะคะ ตาเรามีไว้มอง ต่อมามีตาแล้ว ตรงนี้เรียกว่าอะไรคะ เรียกว่า จมูก จมูกมีไว้ หายใจ ต่อมา อันนี้เรียกว่า ปาก ปากของเรามีไว้ทำอะไรเอ่ย ปากมีไว้ มีไว้ทำไมนี่คุณครูกำลังทำอะไรอยู่ ปากมีไว้พูด หรือว่ามีไว้รับประทานอาหารหรือขนมที่อร่อยนะคะ หรือว่าไว้อ่านอัลกุรอานได้ด้วยนะคะ ต่อมาหู หูอยู่นี่ หูมีไว้ทำอะไรคะ เอ๊ะ หูมีไว้ทำอะไรเอ่ย อืม คุณแม่เรียกเด็กๆ อ๋อ แล้วเด็กๆอ่ะ ได้ยินไหมคะ เราได้ยินจากทางไหน ทางหูค่ะ หูเรามีไว้ฟัง ฟังเสียงคุณพ่อคุณแม่เรียก หรือว่า เอ่อ ฟังเสียงอัลกุรอานก็ได้นะคะ ต่อมามีอะไรอีกคะ นี่คืออะไรเอ่ย มือ มือของเรามีไว้หยิบจับสิ่งของต่างๆนะคะ มีไว้ทำประโยชน์ได้หลายอย่างเลยนะคะ มือของเรา ต่อมาอะไรอีกเอ่ย เท้านะคะ เท้าของเราอยู่ด้านล่างนี้ เท้าของเรามีไว้เดินไปเดินมานะคะ เท้าของเรามีนิ้ว สิบ นิ้ว มือของเราก็มี สิบ นิ้วเหมือนกันนะคะ เอ่อ ร่าง เอ่อ อวัยวะต่างๆเนี่ย อัลเลาะห์ให้มานะคะ เราต้องดูแลรักษาเขาอย่างดีที่สุดเลยนะคะ ตา จมูก ปาก หู มือ และเท้าของเรานะคะ อัลเลาะห์ให้มาของ ให้ ให้ร่างกายของเรามาเนี่ย ครบถ้วนสมบูรณ์ เราต้องกล่าวว่า อัลฮัมดุลิลละห์นะคะ คุณครูมีกิจกรรมให้เด็กๆได้ร่วมสนุกกัน ไปชมกันเลยค่ะ จับหัวคางหูหัวไหล่ จับไวไวจับจมูกปากตา จับแขน จับขาแล้วก็จับสะดือ อีกครั้งนะคะ จับหัวคางหูหัวไหล่ จับไวไวจับจมูกปากตา จับแขน จับขาแล้วก็จับสะดือ คราวนี้นะคะ เด็กๆทำตามคุณครูนะคะ เราจับไปพร้อมๆกันเลยค่ะ อ่า เริ่มจากหัวเลยค่ะ จับหัว เอามือวางที่หัวยังคะ คาง หู หัวไหล่ จับไวๆ จับจมูก ปาก ตา จับแขน แล้วก็ก้มลงไปจับขา แล้วก็จับสะดือ สะดืออยู่ตรงพุงของเรานะคะ อ่ะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณครูจะไปอย่างช้าๆ เด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้ว หนึ่ง สอง สาม จับหัว คาง หู หัวไหล่ จับไวๆ จับจมูก จมูกแล้ว ปาก ปากแล้วก็อะไรคะ ตา จับแขน จับขา แล้วก็จับสะดือ อ่า คุณครูคิดว่าเด็กๆจำได้แล้ว แล้วรู้แล้วว่าอยู่ตรงไหนบ้างนะคะ คราวนี้ไปกันไวๆเลย พร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้ว หนึ่ง สอง สาม จับหัวคางหูหัวไหล่ จับไวๆ จับจมูกปากตา จับแขน จับขา แล้วก็จับสะดือ อีกครั้งหนึ่งค่ะ จับหัวคางหูหัวไหล่ จับไวๆ จับจมูกปากตา จับแขน จับขา แล้วก็จับสะดือ มาชาอัลลอฮ์ เด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะ ใครทำได้ยกมือขึ้น อ่า เดี๋ยวเปิดเทอมเปิดเรียนได้คุณครูมีรางวัลให้นะคะ
Eyes คือตา Ears คือหู จมูกคือ nose ปากคือ mouth Arms คือแขน Hands คือมือ Legs คือขา Toes นิ้วเท้า Eyes มองดูรอบกาย Ears ฟังเสียงรอบตัว Nose ดมกลิ่นหลากหลาย Mouth พูดจาส่งรอยยิ้มกัน Hands จะถือสิ่งของ Legs ก้าวเดินวิ่งไป ล้วนมีความสำคัญ ใช้กันทุกวันอวัยวะของเรา Eyes คือตา Ears คือหู จมูกคือ nose ปากคือ mouth Arms คือแขน Hands คือมือ Legs คือขา Toes นิ้วเท้า
กิจกรรมท้ายบทเรียน